ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย เม้าส์ทูเม้าส์
เมาส์ทูเมาส์ช่วงนี้นะครับเป็นเรื่องราวของคุณแอนดริว
อืม
เอ่อกลุ้มใจไหมแฟนคลับเขาลุ้นนะฮะอยากเห็นหน้าลูกทั้งทั้งที่เจ้าตัวตอนนี้ ยังไม่มีแฟนนะครับ
ใช่แล้วนี่เขาบอกว่าโอ้โหตั้งแต่หวนกลับคืนสู่จอแก้วครั้งนี้นะคะบรรดาแฟนคลับของเธอนี่นะคะบอกเลยว่าอุ้ยหนาแน่นกว่าสมัยก่อนเยอะแยะมากมายเลยคุณอย่างสำหรับคุณแอนดริวนั่นเองนะคะ
แหมสมัยก่อนก็ฮอตอยู่แล้วเธอ
ฮอตแต่ตอนนี้ก็ยังฮอตไม่เลิกไงเขาบอกว่าดูจากเวลาที่เขาไปงานอีเวนต์นะคะก็จะมีแฟนคลับเนี่ยล้อมหน้าล้อมหลังเยอะมากดูแล้วเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต่างจากนักร้องซุปตาเกาหลีนะคุณคือแบบ
อืม ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือแฟนคลับเขาแน่นจริงๆอ่ะเออนะคะ
อืมนะฮะคุณแอนดริวก็เลยบอกนะครับแล้วก็ยอมรับว่า
อืม
เออก็รู้สึกดีนะครับที่กลับมาในครั้งนี้เนี่ยยังมีคนรักและก็คอยติดตามผลงานของเราอยู่แต่ที่เครียดก็คงจะเป็นเรื่องความรักนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องตอบว่าอย่างไงเพราะว่าแฟนคลับบางกลุ่มนะครับบอกว่า
อืม อืม
เอ่ออย่าเพิ่งมีเลยอยู่เป็นโสดด้วยด้วยกันเถอะนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าเหรอเหรอ <laughs> ค่ะ
บางคนบอกว่าอุ๊ยรีบมีเหอะเดี๋ยวมีลูกเหอะนะฮะอยากเห็นหน้าตาลูกของผมแล้วนะครับ
อืม
ผมเองก็ไม่ได้เชื่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะฮะตอนนี้ยังไม่มีแฟนครับเห็นคนอื่นมีแฟนก็อยากจะมีบ้างที่ เห็นแล้วอยากมีก็คิดว่า ผมเนี่ยยังคง เอ่อไม่พร้อมไปในทิศทางที่ลึกซึ้งผมไม่อยากจะคบเล่นๆนะครับเรื่องนี้ค่อนข้างซีเรียสครับ
อื
ครับผมอืม
มนะคะ ก็ตอนนี้พี่แอนดริวบอกว่าก็ยังไม่มีคนคุยนะเออเขาบอกว่าอืมเห็นใครแล้วเราชอบก็คือชอบแต่ว่าไม่ได้ไปจีบไปสานต่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็จบแค่นั้นใช่ไหมอื่ม
ใช นะคะเขาบอกว่าเรื่องอายุเนี่ยไม่ได้ติดตรงนั้นเลยไม่ใช่เรื่องสำคัญเราไม่อยากไปยึดติดไม่ใช่ผมคนเดียวนะบางทีเนี่ยเขาบอกว่าอายุสามสิบขึ้นมันก็ทำให้รู้สึกแย่แล้วเหมือนกันนะ
อืมอืม อ๋อเหรอ
อ่าเป็นค่านิยมวิธีคิดของคนสมัยนั้นมากกว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่ซีเรียสนะครับ
อืม
ถามว่าผมอาจจะยังติดนิสัยติดติสมั้งเลยกลัวคนที่จะเข้ามาเป็นแฟนเนี่ยทนนิสัยติดติสของผมไม่ได้เออมีการออกตัวไว้ก่อนนะ
ใช่ไหมฮะ ไม่
อืม
เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็มาเองแหละนะฮะ
นี่เขาเป็นทาสแมวคุณเขาเป็นพระเอกหนุ่มทาสแมวคือชอบ
อืม
ชอบเลี้ยงแมวนะแมวเออขนฟูฟูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบบรรดาแฟนคลับก็อุ้ยบางคนก็เป็นแมวอยากเป็นแมวแล้วกันกับพี่อะไรเงี้ย
ไปอีก
ไปอีก <laughs> ใช่
ไปอีกเป็นแมวไปอีก
นะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง